ทุกคนครับสังเกตอะไรหรือเปล่าครับผม คูณสอง Lucky Boost ของผมยังอยู่ครับ นั่นหมายความว่าผมเพิ่งสุ่มไปนั่นเองครับผมสำหรับตัวละครใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาอย่าง Upgraded Titan Speakerman นะครับผมหมดเงินไปมากกว่า สองหมื่นห้าพัน เหรียญครับ และ เก้าสิบเก้า Robux ที่ใช้ในการซื้อคูณสอง Lucky Boost ด้วยนะครับทุกคน ตอนแรกผมคิดอยู่ว่าจะซื้อดีไหม ไม่ซื้อก็น่าจะออกมั้งดีนะครับที่กดซื้อครับผม ถ้าไม่ซื้อเนี่ยหมดเงิน สองหมื่น up ฟรีๆอย่างแน่นอนนะครับ ออกยากมากทุกคนครับ โอกาสในการออก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม อันนี้ผมนับรวม game pass และก็นับรวมคูณสอง boost ตรงนี้แล้วนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอกาสในการออก mythic นะครับผม โอ้โห ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์ในการออกครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าผมจะสามารถขึ้นคลิปวิดีโอที่ผมใช้ในการสุ่มให้กับเพื่อนๆดูได้หรือเปล่า พอดีเครื่องที่ผมอัดคลิปกับเครื่องที่ตัดคลิปเนี่ยใช้คนละเครื่องกันแล้วพอดีตัวส่งไฟล์ของผมมันมีปัญหาไงทุกคนครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปที่ผมสุ่มก็แสดงว่าใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นก็หมายความว่าไฟล์ที่ผมสุ่มมาเนี่ยนะครับไม่สามารถส่งข้อมูลข้ามเครื่องกันได้นะ โอเค มาครับ เรามาดูความสามารถกันก่อนนะครับผมเกริ่นมาซะนานเลยนะครับ วันนี้จะมารีวิว Upgraded Titan Speakerman นะครับ damage เริ่มต้น ห้าร้อย ครับ อัพ max สี่พันแปดร้อย นะครับ cooldown หนึ่งวิครับ เริ่มต้น อัพ max ศูนย์จุดสี่ วิครับ และ ดี พี เอส Damage per second เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อย ครับ อัพ max หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ และรัศมีเริ่มต้น ยี่สิบ อัพ max สี่สิบห้า ครับ เงินที่ใช้ในการเรียกมา หนึ่งพัน เหรียญครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นิดนึงครับผมสำหรับตัวที่เป็นระดับ mythic ตอนนี้มี สาม ตัวนะครับ เงินที่ใช้ในการสุ่มมากสุดก็จะเป็นเจ้า Titan Cinema Man ครับ รองลงมาเป็น Upgraded Titan Cameraman หนึ่งพันห้าร้อย และน้อยที่สุดก็คือ Upgraded Titan Speakerman ครับ แต่ความสามารถของเขาจะโหดมากเพียงใดเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันอีกทีหนึ่งครับ ผมไม่มี Titan Speakerman ธรรมดานะครับทุกคนเนื่องจากว่าไม่ได้สุ่มเก็บไว้เลยนะครับผมตรงนี้เอ้ยนี่ไง มีมาพอดีเลย เดี๋ยวผมจะสุ่มแล้วเปรียบเทียบความสามารถให้กับเพื่อนๆดูเลยก็แล้วกันเนาะโอกาสออก สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ จะได้หรือเปล่า มา มาลุ้นกันทุกคน ผมว่ามันต้องได้แหละนะครับ เนื่องจากว่ามีคูณสอง boost อยู่ครับ อือหือ ยังได้อยู่ครับทุกคน เงินยังไม่หมด เออ สวยได้ครั้งที่สามพอดีครับผม เดี๋ยวผมจัดทีมก่อนนะทุกคน BLOXTH ดอท คอม กับโปรโมชั่นใหม่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปที่หน้าเว็บไซต์กันเลยครับ Robux ราคาถูกไม่มีขั้นต่ำ gem และ game pass ผ่านระบบซื้อขายอัตโนมัติ มีมินิเกมที่แจกรางวัลใหญ่ และบัญชี วี ไอ พี ในราคาถูกสุดๆ อย่าพลาดโอกาสนี้ ผมเกือบลืมโค้ดครับทุกคน มีโค้ดใหม่มานะครับ เรามากรอกโค้ด redeem กันก่อน ให้ทุกคนพิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ Speaker Upgrade นะครับทุกคน แบบนี้จากนั้นกด redeem ครับผมทุกคนเราก็จะได้รับมา สองร้อย เหรียญนะครับ โอเค ไปลงดันกันครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกันแบบชัดๆให้เพื่อนๆดูนะครับ ระหว่าง Titan Speakerman กับ Upgraded Titan Speakerman สองตัวนี้มันแตกต่างกันอย่างไรครับผม และตัวไหนโหดกว่ากันนะครับ แต่จริงๆเพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับผมว่า Upgraded Titan เนี่ยมันต้องโหดกว่าอยู่แล้วเนื่องจากว่ามันเป็นระดับ Mythic นะครับผม แต่ว่าความสามารถของมันเนี่ยจะโหดมากกว่าขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมเรียก Titan Speakerman ออกมาก่อนกันแล้วกันนะ วางตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องสนใจตำแหน่งที่ผมวางนะครับ อันนี้ผมวางมั่วนะครับผมคือจะให้เพื่อนๆดูแอนิเมชันของตัวละครแบบชัดๆนะครับ ก็เลยวางตรงนี้นะ เดี๋ยวผมอัปเกรดก่อนนะครับ damage เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย ครับ รัศมี สิบห้า ครับ cooldown หนึ่งวิ รัศมีอาจจะแคบไปนิดนึงนะครับผมสำหรับช่วงเริ่มต้น แต่ว่าเดี๋ยวเราลองอัปเกรดกันก่อนนะครับทุกคน ผมกด auto skip เลยก็แล้วกันเนาะ จะได้เงินเร็วๆหน่อยนะครับ พออัปเกรดเลเวลสองตรงกลางเนี่ยมีเรืองแสงด้วยนะครับทุกคน เป็นการยิงเลเซอร์ออกมานะครับ แบบนี้ตอนแรกไม่มีเรืองแสงนะ โอเค อัปเกรดเลเวลสามครับ เลเวลสี่ใช้เงิน เก้าร้อย เลเวลสุดท้ายน่าจะใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ คิดว่าน่าจะใช่นะครับผม ถ้าใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย น้อยกว่าเจ้า Titan Cameraman ครึ่งหนึ่งเลย Titan Cameraman นะครับผม อัปเกรด max เวลสุดท้ายจะใช้เงินอยู่ที่ สามพัน นะครับ ผมจำได้ดีเพราะว่าผมค่อนข้างใช้บ่อยนะครับสำหรับ Titan Cameraman นะ อัปเกรด max แล้วนะครับผม damage อยู่ที่ สองพัน ครับ รัศมี สามสิบห้า ก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้กว้างเหมือนกับ Titan Cameraman ครับ แต่ก็ไม่ได้แคบเกินไปครับ cooldown เนี่ยใช้ได้เลย อยู่ระดับกลางๆครับผม ศูนย์จุดสี่ วินะครับทุกคน ทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งกันครับผม อัปเกรด Titan Speakerman ครับ เมื่อกี้จะพูดคำว่า Cameraman พอดีติด Cameraman มากนะครับผม เรามาดูครับทุกคน อัปเกรด Titan Speakerman นะครับ เงินที่ใช้ในการเรียกออกมาครั้งแรกอยู่ที่ หนึ่งพัน ครับผม เดี๋ยวนะ ทำไมผมรู้สึกเหมือนกับ Titan Speakerman ตัวใหญ่กว่าอัปเกรดหรือเปล่า หรือผมคิดไปเองหรือว่าเป็นที่มุมกล้อง อ๋อ ไม่ใช่ คือหัวเขาสูงกว่านิดนึงนะครับผม ตรงนี้จะสูงกว่านิดเดียวเองนะครับทุกคน แต่ว่าสัดส่วนแล้วเนี่ยเท่ากันเลยนะครับผม เลเวลหนึ่งครับ เป็นการยิงเลเซอร์ออกที่แขนข้างซ้ายแบบนี้นะครับ ผมอัปเกรดเลเวลสองนะทุกคน ก็จะเป็นการยิงเลเซอร์คู่เลยแขนซ้ายแล้วก็แขนขวาแบบนี้นะทุกคน พอผมอัปเกรดเลเวลสามทุกคนสังเกตไหมตรงหน้าอกของเขานะครับ จะมีลำโพงเพิ่มมานะครับผม แล้วก็จะมีสีแดงๆแบบนี้นะครับ เหมือนเป็นการปล่อยเลเซอร์ออกมาทุกคน มีสองวงด้วยนะครับผม โจมตีวงนอกเนี่ยจะเป็นการยิงเลเซอร์ ส่วนวงในครับเป็นการโจมตีแบบ เอ โอ อี นะทุกคนครับ ก็จะเป็นการปล่อยเลเซอร์ออกมาตรงหน้าอก เห็นไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องรอมอนหลุดเข้ามาด้านในก่อนนะครับผม พอดีว่าเห็นไม่ค่อยชัดเนื่องจากว่ามันไม่ค่อยมีมอนหลุดเข้ามานะครับทุกคน อ่ะ เห็นปะ เป็นการยิงเลเซอร์แล้วก็เป็นการโจมตีด้านในอีกนะครับแบบ เอ โอ อี นะครับก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะความสามารถของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับเจ้า Titan Cameraman นะครับผมก็เป็นสองวงเหมือนกันเลยผมคิดว่าระดับ Mythical เนี่ยน่าจะเป็นสองวงเหมือนกันหมดนะทุกคนครับไม่รู้ว่าภายในอนาคตเนี่ยจะมีตัวไหนอัปเดตเข้ามาเพิ่มอีกหรือเปล่าในระดับ Mythical นะครับอาจจะเป็นพวกตัวเล็กๆครับผมอย่างพวก Ninja Cameraman อะไรแบบนี้นะครับผมอาจจะเป็นอัปเกรดนินจาอะไรแบบนี้คิดว่ามีความเป็นไปได้นะเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อันนี้มีลำโพงเพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้เหมือนยังไม่มีเลยตรงนี้นะครับ หรือว่ามีแต่ว่าเราไม่ได้สังเกตนะครับเดี๋ยวลองอัพ max ดูก่อนนะครับผมอัพ max ใช้เงิน หกพัน นะทุกคนใช้เงินไม่เยอะนะถ้าเทียบกับระดับ Mythical เนี่ยครับผมเป็นตัวที่ใช้เงินน้อยที่สุดแล้วสำหรับตัวนี้ครับแล้วความสามารถของเขาก็ใช้ได้เลยนะครับอัพ max นะครับผม damage อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ครับรัศมีครับ สี่สิบห้า ทุกคน โจมตีค่อนข้างครอบคลุมเลยแบบนี้ครับตัวเดียวก็น่าจะเอาอยู่แล้วแหละนะครับผม cooldown เดี๋ยว ศูนย์จุดสี่ cooldown เท่ากับ Titan Speakerman ร่างธรรมดาทุกคน เท่ากันเลยนะครับผมอัปเกรดกับร่างธรรมดาเนี่ย cooldown เท่ากันครับแต่ว่ารัศมีเนี่ยต่างกันสิบนะครับส่วน damage ต่างกัน สองพันแปดร้อย ครับ Upgraded Titan Speakerman damage แรงกว่านะครับผมอันนี้ร่างอัพ max ทั้งคู่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตอนแรกเหมือนเจ้า Titan Speakerman ตัวใหญ่กว่าครับแต่ว่าอัพ max เท่ากันแล้วเนี่ย Upgraded Titan Speakerman ใหญ่กว่านะทุกคนเฮ้ยเท่ดีอ่ะผมชอบนะเขายิงเลเซอร์ออกที่แขนครับเป็นปืนคู่แบบเนี้ยแล้วก็ตรงกลาง ก็มีการปล่อยเลเซอร์ออกมาที่หน้าอกนะครับผมด้านหลังเป็นเหมือนกับ jetpack นะครับมีไอพ่นไหมอ่ะ ด้านหลังไม่มีแอนิเมชันไอพ่นครับผ่านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเรามาดูแบบที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปทุกคนจำได้ใช่ไหมครับผมว่าอัปเดตใหม่เนี่ยเราสามารถกดดูได้เห็นไหมเราจะเห็น unit ที่เขาใช้นะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับระบบตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับในการลงดันนะครับรวมไปถึงการปรับแต่งหน้าล็อบบี้ใหม่ด้วยนะเพื่อนๆลองดูนะครับผมจุดฟาร์มตรงนี้ก็มีการเพิ่มลำโพงเข้ามานะครับแล้วก็เดี๋ยวภายในอนาคตคิดว่าน่าจะมีระบบเทรดเร็วๆนี้ครับเดี๋ยวเรามารอติดตามกันครั้งต่อไปนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมมารีวิว Upgraded Titan Speakerman ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามด้วยนะครับ